ดิฉันขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญค่ะเอ่อท่านทุกท่านนะคะที่จะมาแถลงข่าวในวันนี้นะคะ ท่านแรกนะคะ คุณวันชัยพนมชัยค่ะ อุตสา ขอโทษนะคะ ผู้ที่รับมอบหมายให้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะ คุณสุรเดชวุฒิชาติค่ะ หัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการค่ะ คุณชานรงค์นะคะ บุญรัตนกรกิจนะคะ รองประธานฝ่ายสิ่งแวดล้อมสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการค่ะ คุณวันชัยอ่องเอี่ยมค่ะ คุณเหงกหงรีรกุลนะคะ รองปลัดเทศบาลตำบลบางปูค่ะ ค่ะ และมีนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภัทราเกษราพงศ์นะคะ ผู้จัดการฝ่ายของโครงการนี้ด้วยนะคะ